ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
เราอาจจะเคยได้ยินว่า ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่ถ้าเราได้มาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว พุทธศาสนานั้น ไม่ได้สอนให้คนหยุดเพียงแค่เป็นคนดี แต่เราต้องเหนือยิ่งกว่าคนดีขึ้นไปอีกก็คือนิพพานคือการพ้นทุกข์ เพราะคนดีเองก็ยังมีทุกข์อยู่เห็นไหม ก็ยังยังยังไม่ต้องหยุดอยู่แค่นั้น ต้องขึ้นไปอีกไปอีกระดับหนึ่ง อย่างที่เราเคยได้ยินคำสอนในวันโอวาทปาติโมกข์ว่า ละชั่วก่อน แล้วก็ทำดีเห็นไหมและสุดท้ายต้องทำใจให้ บริสุทธิ์ผ่องใสนั่นไงนั่นคือระดับของมันว่าเราอย่าหยุดอยู่แค่ดี เพราะบางทีคนดีเองก็ยังไม่หลุดพ้นทุกข์คนดีบางคนก็ยังติดดี พอติดดีพอไม่ได้ดีก็น้อยใจอีกอะไรก็กลับไปทุกข์อีกเห็นไหมฉะนั้นคนดียังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธ อีกอย่างหนึ่งชาวพุทธเราก็ยังเข้าใจผิดว่าเป้าหมายสูงสุดคือสวรรค์เนี่ย ก็ยังไม่ใช่อีก เพราะเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาคือนิพพานเห็นไหม หลายคนบอกทำบุญเพื่อไปสวรรค์เพื่อไปสวรรค์ มันยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดที่พระพุทธเจ้าต้องการ ฉะนั้นเป้าหมายของพระพุทธเจ้าอยู่เหนือกว่าที่เราคาดคิด การหลุดออกจากพวกนามธรรมแล้วก็มามาอยู่ในรูปธรรม คือเอามาอยู่กับรูปให้มาก เพื่อที่จะให้หลุดออกมาจากความคิด แล้วก็ความรู้สึกแล้วก็ความจดจำทรงจำทั้งหลาย พอเราเริ่มฝึกระบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆช่วงที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นเองอีก พอเราเริ่มเห็นมันไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มเห็นการเริ่มปรุงแต่งอะไรมันก็จะเริ่มเห็นทั้งหมด จิตเราเริ่มได้ยินเสียงเงี้ยเราก็เริ่มปรุงแต่งแล้วก็คนที่ฝึกสมาธิฝึกสติมาดีเขาจะรู้ตัวมันเริ่มคิดแล้ว หลังจากที่เริ่มคิดแล้วมันเกิดอะไรอีกต่อไป คนที่นั่งเฝ้าดูจิตตัวเองอยู่บ่อยๆจะเห็นถึงจะเห็นนะ คนที่ไม่ได้หลับตาดูเลยก็ไม่มีวันเห็นได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เห็นได้ด้วยตานี้ มันต้องเห็นด้วยตาข้างใน ตานี้มีแต่หาเรื่องอะ คนโน้นคนนี้ไปไง ปิดมันเปิดตาข้างในก็ดูมัน เพราะระบบข้างในทำงานตลอดเวลาเราไม่เคยเห็น ก็ปฏิจจสมุปบาทนี่ก็คือวงจรที่ทำให้เกิดทุกข์ครบวงจร เหมือนเราต่อไฟถ้ามันครบวงจรมันก็สว่างมันก็ทำงานแต่ถ้าเราตัดวงจรมันได้มันก็ไม่ทำงาน ก็หลักๆก็มีแค่นี้ ถ้าเราไม่อยากทุกข์เราต้องรีบตัด วงจรของทุกข์ให้ทัน ถ้าเราตัดทันมันก็ทำงานไม่ครบ มันก็จะทำให้ทุกข์ไม่เกิดแค่นั้นเองหลักการง่ายๆของพระพุทธเจ้า ผู้เจ้าทรงค้นพบว่าความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆนะโยม กว่ามันจะเกิดขึ้นมาโชว์ตัวมันขึ้นมาจนมีพลังอำนาจจน เป็นตัวตนของมันขึ้นมาได้เนี่ยมันมีที่มาของมันตั้งยืดยาว แต่ถ้าคนที่ ไปศึกษาก่อนว่าทุกข์มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็จะได้ตัดช่วงแรกๆทัน แค่นั้นเองแล้วก็ทุกข์มันก็จะไม่เกิดอีกต่อไป เนี่ยกว่าจะเกิดทุกข์ขึ้นมาเนี่ย ก็เริ่มมาตั้งแต่ อวิชชา สังเกตว่าตัวนี้เราเราฝึกตัวรู้นะ เห็นไหมอันนี้ตัววิญญาณเนี่ยวิญญาณก็คือตัวรู้เอามาไว้ที่รูปบ่อยๆ ถ้ามันหลุดไปอยู่กับพวกความคิดก็ให้รีบรู้ตัวดึงกลับมา หยุดกับพวกความจำคือสัญญาก็ ให้รีบรู้ตัวอีกแล้วก็ดึงกลับมา มันหลุดไปอยู่กับไอ้เจ้าความรู้สึกทั้งหลาย ดีใจเสียใจสมหวังผิดหวังชอบไม่ชอบ ให้เราอิสระจากสิ่งพวกนี้ โยมรู้ไหมว่าเราชอบอะไร สิ่งเราก็เป็นทาสของสิ่งนั้น เราไม่ชอบอะไรเราก็เป็นทาสของมันนะ เห็นว่ามันไม่อิสระเลยในเวทนาการหลุดออกมาบ่อยๆทำให้เกิดอิสรภาพ อันนี้เนี่ย ตัวนี้เราฝึก กว่าที่เราจะหลุดออกมาได้เราต้องรู้ตัวก่อน พอรู้ตัวมันถึงจะมันถึงจะดึงออกมาได้ ฮะ ดังนั้นนี่การฝึกสติ ทำให้เรารู้ตัวเนี่ยมันทีนี้พอถ้าไม่รู้ตัวเกิดอะไรขึ้น พอไม่รู้ตัวเนี่ยเราเรียกศัพท์ที่ตรงข้ามกับสติว่าอวิชชา สติแปลว่าความรู้ตัวใช่ไหม อวิชชาแปลว่าความ ไม่รู้ ไม่รู้ตัว วิชาก็คือความรู้ อวิชชาก็คือความไม่รู้ พอไม่รู้เราก็คิดต่อ สังขารแปลว่าการปรุงแต่งของความคิด พอเริ่มปรุงแต่งปุ๊บไอ้เจ้าวิญญาณก็มีพอมันมีตัวถูกปรุงแต่งแล้วไอ้ตัววิญญาณมันก็ไปเสวย วิญญาณนี่มันชอบไปเสวยไปกินไปจับพวกอารมณ์ทั้งหลาย พวกนามธรรมพวกอะไรมันวิ่งไปจับเก่งมากมันมันเป็นอาหารของมันนะ หยุดให้อาหารมันบ้าง <laughs> มันจะได้ไม่มีพลังอำนาจในใจเรามาก เออตัววิญญาณก็มารับรู้การปรุงแต่งนั้น พอเกิดการปรุงแต่งปุ๊บเนี่ย ชีวิตเราตอนนั้นก็เกิดนามรูปครบวงจรละ นามรูปคืออะไรโยมดูนี่ อาตมาแบ่งตรงนี้ นามนามธรรมก็คือตรงนี้ รูปธรรมก็คือร่างกาย ตอนที่เราเริ่มปรุงแต่งมันก็เกิดนามรูปแล้ว ครบแล้วพอเกิดนามโยม ความทุกข์เป็นนามธรรมหรือรูปธรรม นาน นามธรรมมันเริ่มเกิดแล้วเห็นไหม เห็นไหมว่ากว่าทุกข์จะเกิดมันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นมาง่ายๆถ้าเรารู้ระบบของมันเราจะตัดมันทันอ้าวมันเกิดนามธรรมแล้ว แต่ถ้าคนรู้ตัวก็ดึงกลับมามันจบแล้ว ไม่ครบวงจรแต่ถ้าเรายังปล่อยให้มันคิดต่อไป นามธรรมก็ปรุงแต่งต่อไปเรื่อยๆเนี่ย รูปก็มีแต่ไม่กลับมาหารูปนะ เออเราก็ปรุงแต่งนามธรรมไปเรื่อยๆ สลายตนะก็คือพวกที่เป็นประตูที่รับข้อมูลเข้ามาเช่นตา หู จมูกลิ้นกายใจที่เราเคยเคยรู้ใช่ไหมได้ยินเสียงตาเห็นพอเข้ามาข้อมูลเหล่านี้เข้ามาบ่อยๆก็เกิดการสัมผัสได้ ภาษาก็คือสัมผัส สัมผัสคืออะไรก็เกิดจากไอ้เจ้าตัววิญญาณเนี่ยไปสัมผัสกับพวกนามธรรมเนี่ย ผัสสะคือเกิดตรงนี้ พอพอเริ่มพอเกิดผัสสะปุ๊บก็เกิดเวทนาคือความรู้สึก พอเกิดความรู้สึกก็เกิดตัณหาแปลว่าอยาก ความไม่อยากก็เป็นความอยากนะ เพราะเราอยากที่จะไม่อยาก เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมว่าถ้าเราได้ ถูกอะไรมากระทบเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เกิดความรู้สึกพอเกิดความรู้สึกก็เกิดชอบไม่ชอบอยากไม่อยากขึ้นมาละก็กลายเป็นตัณหา พอเกิดตัณหาก็เกิดอุปทานยึดมั่นยึดมั่นคืออะไรโยมชอบอะไรโยมก็จะยึดไปละ ยึดไปไม่อยากให้มันจากไปบ้าง สวนกระแสธรรมชาติบ้าง อยากที่ในทั้งที่มันเปลี่ยนไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่เราก็ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลง เราไม่ชอบอะไรเราก็เป็นทาสของมันเห็นไหมก็อุปทานยึดมั่นไว้ไม่ชอบเราก็ยึดมั่นนะ เราเก็บมันไว้นะเห็นไหม พออุปทานเกิดขึ้นเสร็จแล้วภวะแปลว่า ภพภาษาบาลีอาจจะเรียกว่าภพภพตัวนี้ก็แปลว่าพื้นที่ที่ทุกข์เริ่มมีแล้ว อ่าพื้นที่ทุกข์เนี่ยเริ่มมีแล้วชาติก็แปลว่า ทุกข์ได้เกิดขึ้นแล้ว อาจจะเป็นเหมือนเมล็ดอยู่เพราะกำลังจะเติบโตแล้ว ชรามรณะก็หมายถึงว่าสิ่งที่เรายึดมั่นนั้นมันเที่ยงไหม ไม่เที่ยงพอมันเริ่มเสื่อมไปเราก็เศร้าโศกเสียใจแล้วก็เกิดทุกข์ เห็นไหมว่าระบบเหล่านี้กว่ามันจะมาถึงทุกข์ได้เนี่ยมันไม่ธรรมดา มันมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นตั้งเยอะ แต่เราส่วนใหญ่รู้ตัวตอนไหนอะ ตอนทุกข์แล้วอะ รู้ตัวตอนนี้ก็ถือว่ามันสายไปเลยโยม สายไปแล้ว ยกตัวอย่างเหตุการณ์อะไรดีเอ่ยในชีวิตของเรา สมมุติเรา มีมือถือสักเครื่องหนึ่ง เราเดินไปเห็นในห้าง ก็ตอนนั้นคงไม่มีสติแล้วล่ะ โยมรู้ไหมว่าความสุขทำให้เราสูญเสียความรู้ตัว โยมว่าจริงไหม ความรู้ตัวจะสูญเสียไปหมดถ้าเวลามีความสุข ความสุขทำให้เราไม่รู้ตัวทำให้เราชอบวูบหรือหน้ามืด ความสุขไงไหมหลายคนชอบว่าหน้ามืดเลยวูบไป โยมเคยเป็นไหมเข้าไปในห้างแล้ววูบอ่ะ เห็นที่นอนใหม่แล้ววูบอะไรเงี้ยเออเห็นไหม อวิชชาทำงานก็ก็เกิดการปรุงแต่งไงเออก็วิญญาณเราตัวรู้ก็เราก็ไปสัมผัสกับสิ่งนั้นก็เกิดนามนามรูป รูปก็คือเรายืนอยู่ตรงนี้ในร่างกาย นามธรรมก็เกิดแล้วไหมคิดแล้ว คิดแล้วโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็เกิดขึ้นสองเครื่องแล้วตอนนี้ ตาก็เห็นนะผ่านทางมาทางตาก็เกิดสัมผัส จิตละไอ้เจ้าวิญญาณก็ไปสัมผัสการปรุงแต่งตรงนั้น ก็เกิดเวทนาอยากได้เนาะ เออแล้วสัมผัสเออมันดีนะเนี่ยดูแล้วมันมีแอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะ ก็เกิดตัณหาเห็นไหมมันมันจะมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะเคยได้ยินศัพท์นี้ใช่ไหม มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยไม่ต้อง มันเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบของมันเอง พออยากได้ก็อุปทานยึดมั่น โทรศัพท์ของกูซื้อมาเรียบร้อยที่พุทธทาสเรียกว่าอะไรนะ ตัวกูนะเกิดมาจากตรงนี้แหละ อืม อุปทานพอยึดมั่นเสร็จแล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นก็มีพื้นที่ทุกข์ของเราทันที ใช่ไหมพอโทรศัพท์พอทุกข์มันเริ่มเกิดแล้วโทรศัพท์นั้นเสื่อมไป เป็นไง หรือหายหรือโดนขีดข่วนหรือโดนขโมยไป ก็ เห็นไหม ถ้าถ้าโทรศัพท์เครื่องนั้นเราไม่เคยเห็นเลยมันก็มีอยู่ของมันอย่างนั้น แล้วเราไม่เคยเห็นไม่เคยไปปรุงแต่งกับมันเลยไม่เกิดระบบ การปรุงแต่งภายในของเราเลยแล้วไฟไหม้ห้างไปเราทุกข์กับโทรศัพท์เครื่องนั้นไหม ไม่ มันเกิดมาจากเรา ตามระบบนี้ทั้งนั้นนะทุกอย่างมันอยู่ที่เราเนี่ย และนี่คนที่ปฏิบัติไปเรื่อยๆก็จะเริ่มเห็นระบบเหล่านี้มากขึ้นเห็นพิษภัยของวัฏฏะสงสารมากขึ้น ก็จะฉลาดที่จะคิด นะคนที่มีธรรมะในเวลาฉลาดฉลาดคิดฉลาดทุกข์ จะทำไงไม่ทุกข์เกิดก็รู้หมดรู้รู้รู้พวกนี้หมด ความจริงธรรมะพวกนี้ก็ที่อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันก็เกิดมาจากผลพลอยได้จากการเห็นพวกนี้แหละ ฮะ คือพระพุทธเจ้าก็มองเห็นว่าไอ้พวกนี้มันมันก็มีการเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดมาชั่วคราวก็ดับไป มันก็ไม่ได้เที่ยงเอาเป็นที่พึ่งสูงสุดไม่ได้เป็นทุกข์ดึงออกมาดึงออกมา อืม มาอยู่กับลมหายใจเพราะอะไรเพราะลมหายใจอยู่กับเราไปตลอดชีวิต โยมคิดว่าความสุขอยู่กับเราตลอดชีวิตไหม มันเกิดแล้วก็หายไปได้นะแต่ลมหายใจอยู่กับเราตลอดชีวิต อืม ความจำอยู่กับเราตลอดชีวิตไหมไม่ความรู้สึกอะ ไม่ ก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆพวกนี้เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ บางคนเสียดายความรู้สึกก็มีนะบางคนไปปฏิบัติธรรมเนี่ย โอ้วันก่อนได้สมาธิอย่างดีเลยนิ่งดี แต่วันนี้ทำไมไม่ได้รู้สึกเสียดาย เสียดายทุกข์ ก็ไปยึดไอ้เจ้าพวกนี้ก็เป็นทุกข์หมดเลยใช่ไหมไม่ได้ละ รู้ตัวรีบดึงออกรีบตัวนี้เป็นต้น อนิจจังทุกขังอนัตตาทำให้เราเห็นตรงไหนเห็นว่าทุกสิ่งที่เรายึดเนี่ยมันก็มีชรามรณะไง ชรามรณะคือความเสื่อม เสื่อมสลายไปได้ ดังนั้นนี่ถ้าเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยถามว่าทุกข์มันมีอยู่ไหม มันมีนะ แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ทุกข์ เราเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ คนมีธรรมะจะคิดอย่างนี้ได้ เรามีสิทธิ์ที่จะพ้นทุกข์ได้นี่ พระพุทธเจ้าพยายามจะบอกให้เรารู้อย่างนี้ว่าเรามีสิทธิ์พ้นทุกข์ได้เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ก็ได้ คนที่มีธรรมะแล้วจะมีสิทธิ์ไม่ทุกข์ยังไงเช่นสมมติโยมนัดกับเพื่อน สองคนเจอกันที่สนามบินแต่ตอนโทรนัดกันคลื่นคงไม่ดีหรือว่าโดนอะไรรบกวนเพื่อนก็เลยเข้าใจผิดไปรอที่ ขนส่ง พอถึงเวลาไอ้เจ้าอยู่สนามบินก็โทรตามมา เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะอ้าวกูอยู่ขนส่งอ้าวไปอยู่ทำไมตรงนั้น เรานัดกันมาเจอสนามบินไม่ใช่เหรออ้าว วันนั้นพูดไม่รู้ทำไมไม่ทำไมไม่โทรมาย้ำอะไรเงี้ยตอนนี้ทุกข์เกิดขึ้นกับเขาไหม เกิดแล้ว เขามีสิทธิ์ที่จะทุกข์ก็ได้คือเครียดมาตลอดทาง เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ก็ได้ ทุกข์อยู่ตรงนั้นเออก็วางไว้ตรงนั้นเราก็มารีบมาจบ เห็นไหม เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ก็ได้แต่เราส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะทุกข์ บ่นมาทั้งทางตลอดทางเลยไหมทำไมไม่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 บ่นมาทั้งตลอดทาง เนี่ยคนที่มีธรรมะก็จะเริ่มการศาสตร์รู้ตัวศาสตร์ของพระพุทธเจ้าที่ความรู้ที่พระเจ้าค้นพบมาเนี่ยถ้าเรามาใช้ประยุกต์ในชีวิตของเราจริงๆก็ มันทำให้เรา อิสระจากทุกข์ เมื่อทุกข์มันดับไปความสุขมันเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องวิ่งหาโยมวิ่งหาความสุขเหนื่อยไหม นั่น บางคนวิ่งตามหาทั้งชีวิต จนไม่มีเวลามีความสุข ถ้าอาตมาจะสรุปให้โยมฟังวันนี้ ง่ายๆ คือความรู้ในโลกเนี่ยมีอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือความรู้ของวิชาการที่เราส่งลูกไปเรียนหนังสือ ฟิสิกส์เคมีชีวะสังคมภาษาไทยก็ว่าไป แต่ความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ไม่เหมือนกับความรู้แบบนั้น เพราะความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งชีวิตพระองค์คือความรู้ตัว ซึ่งเป็นความรู้ที่ประเสริฐที่สุด เรารู้วิชาการหมดแต่พอไม่รู้ตัวแย่ไหม อ่าเห็นไหม ความรู้ตัวเนี่ย มันเป็นความรู้ที่ประเสริฐที่สุดที่พระพุทธเจ้าค้นพบมาแล้ว เราก็ควร คนใดหูไม่มีวาสนานี่ไม่ได้มาฟังอ่ะ อืม เออแต่ว่าได้มาฟังนี่ก็ถือว่าสุดยอดละแต่มากว่าจะเจอก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกัน หาทางค้นพบปฏิบัติทดสอบเห็น แต่บางสิ่งบางอย่างสภาวะในจิตของเราเนี่ยมันมันพูดออกมาเป็นภาษาเราไม่ได้ เราต้องไปทำเองเห็นเอง มันถึงจะลึกซึ้งกว่า เริ่มปรุงแต่งก็เริ่มรู้ได้แล้วเห็นไหม เออจิตเริ่มคิดเริ่มอะไรเราต้องเราต้องรีบรู้ตัวฝึกจากตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็ตัดปฏิจจสมุปบาทได้หมดเลย ทำให้เราเห็นระบบเหล่านี้ได้หมด อะไรมากระทบเราเราเริ่มคิดปรุงแต่งรู้ตัวตัด รู้ตัวตัด แต่ว่าโยมต้องตัด และก็ละเนี่ย ใหม่ๆก็อาจจะยังทำไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ต้องฝึกจนทำให้ได้จนกลายเป็นอัตโนมัติ มนุษย์ประเสริฐได้ด้วยการ ฝึก ทุกอย่างต้องฝึกฝน
ท่านผู้ชมคะวันนี้ทำให้เรารู้สึก ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า มงคลอันสูงสุดนั้นเราไม่ต้องไปวิ่งหาข้างนอกไม่ต้องไปที่ไหน แต่การได้พบสมณะ และการได้สนทนาธรรมตามกาล นับว่าเป็นบุญของเราเป็นมงคลของเรานะคะและธรรมะอันลึกซึ้งไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนไม่ต้องไปวิ่งหามันอยู่ในใจของเราเองค่ะ การที่เราได้เรียนรู้การทำงานของใจ มันจะทำให้เราเข้าไปถึงธรรมะอันสูงสุดธรรมะอันลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ค้นพบและนำมาบอกสอนเราต่ออยู่ที่เราทุกคนนะคะ วันนี้ก็กราบนมัสการขอ ขอบพระคุณท่านที่ได้ให้โอกาสกับพวกเราทั้งหลายวันนี้กราบนมัสการขอบพระคุณท่านเจ้าค่ะ
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มี